วันนี้มาพูดถึงเรื่องกรอบพระนะเพื่อนๆนะกรอบพระสมัยก่อนจะจะเป็นลักษณะคล้ายๆเงี้ยกรอบพระโบราณตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อย กว่าๆหรือว่า สองพันห้าร้อย ต้นๆนะเพื่อนๆนี่คือกรอบพระประมาณเนี้ยอ่า เห็นไหมเพื่อนๆเนี่ยของผมเนี่ยเห็นไหม คุณเห็นกรอบพระนี่คุณก็รู้แล้วว่าพระแท้เซียน อ่าที่อยู่พันพันทิพย์นะที่เขาไลฟ์สดเขาเห็นกรอบพระอย่างเงี้ย อ่าเขาก็บอกว่าแท้แล้วโอ้โหแท้เลยแท้เลย แต่เขาก็พูดบอกว่าเนี่ยพอผมพูดว่ากรอบพระอย่างเงี้ยแท้แล้วมีคนไปใส่กรอบเขาพูดนะแต่ของผมอะใส่มาตั้งนานแล้วแต่ของผมอะผมเห็นแล้วแหละ ก่อนหน้าเนี่ยผมเห็นหลายท่านแล้วในใน TikTok พอผมทำทำกรอบลักษณะเงี้ย คือกรอบพระมันมันกรอบเก่าไงเพื่อนๆเขาคงเห็นเขาคงเห็นแล้วก็เขาไปทำเลียนแบบผมตอนแรกเขาไม่ได้ใส่กรอบเลยนะพอเขาเห็นอุ๊ย มันดูแล้วมีความน่าเชื่อถือเพื่อนๆแล้วผมพูดออกไปแล้วก็ถ้าเขาเห็นคลิปผม อย่างเงี้ยแล้วไปเหมือนไปเหมือนคลิปของเขาอย่างเงี้ยอ่าที่เขาทำกรอบอย่างเงี้ยเขา เขาก็จะได้ขายได้ง่ายใช่ไหมเพราะผม present อยู่ไอ้นี่เห็นนะกรอบพระ เห็นนะฮะยี่สิบห้าศตวรรษนี่ของแท้ต้องเป็นอย่างนี้นะฮะไม่ไม่ใช่ใหม่ๆแล้วก็ปั๊มมาแล้วก็นูนนูนคมๆนะเพื่อนๆนะ อ่านี่ของแท้ต้องเป็นอย่างนี้อันนี้เนื้อชินเนื้อชินเงินนะเพื่อนๆเนื้อชินเงินนะเนี่ย เห็นนะกรอบอันนี้หลวงปู่เผือกเห็นนะอย่างนี้หลวงปู่เผือกก็ก็ทำมานะมีมีอยู่ท่านหนึ่ง ผมเห็นแล้วทำมาขายเป็นหลักหลายแสนด้วยนะเขาเขาทำอยู่อะไรเงี้ยแต่ผมไม่รู้ว่าแท้ไม่แท้นะก็ลองดูแต่ถ้าถามผม inbox มาเนี่ยผมจะตอบได้เลยอืม ใช่แต่ว่าไปพูดตอนนี้พูดไม่ได้เดี๋ยวเขารู้เป็นเขาไงเพราะเขาเขาขึ้นหลักแสนไงจริงๆมันหลัก ถ้าเกิดว่าของไม่แท้มันจะหลักร้อยที่ขายอยู่บนเว็บที่เพื่อนๆลองไปดูคลิปเก่าๆผมหลักร้อยหลักพันอย่างเงี้ย ใช่ ไอ้ตัวนั้นอะถ้าคุณไปถามเขาเขาบอกว่าแท้หมดแหละใครไปถามอะไอ้ขายบนเว็บอะที่ที่ปักตะกร้า บนแอปแดงแอปตอตอที่ปักตะกร้าถ้าคุณไป inbox ไปถามแท้ไหมเขาก็บอกว่าแท้ตามตามสภาพรูปเลยครับ บางคนก็บอกว่าปล่อยไปแล้วถ้าคุณยิ่งไปถามแท้ๆนะเขาเขาเขา เขาคงไม่อยากคุยด้วย เหมือนว่าเฮ้ยคุณไม่รู้เรื่องไม่รู้กาลเทศะมาถามแท้ไม่แท้ก็ดูราคาก็รู้แล้วแท้ไม่แท้แต่บางคนเขาก็เช่านะผมมันมีจุดประสงค์หลายอย่างเลยในการเช่าอ่ะ เช่าไปที่ไปไปให้คนอื่นต่อไปขายคนอื่นต่อแพงๆอ่ะเพื่อนๆแล้วก็มาบอกว่า แล้วบางทีเอาคลิปหลักแสนหลักล้านไปให้คนอื่นเขาดูแล้วมันคนมันแยกแยะไม่ถูกไงเนี่ยมันมองไม่ถูก มองไม่ถูกอย่างเงี้ยอันนี้ผมผมหัวข้อนี้ผมจะให้ดู กรอบเก่าๆนะเพื่อนๆนะแล้วก็มีคนมาทำเหมือนของผมนี่แหละแต่จริงๆผมไม่ได้ทำไงมันมาตั้งแต่ตอนแรกเป็นอย่างเงี้ยอ่าอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยแล้วพอล่วงหลังลางปืนเนี่ยมีคนทำอย่างนี้แล้วนะเพื่อนๆลองไปดู เหมือนเหมือนของผมเลยอ่าเนี่ยกรอบสีนี้เลยอย่างนี้เลยแต่ว่ามันยังใหม่อยู่เนี่ยเนื้อของผมเนื้อไม่ได้ล้างนะเพื่อนๆนะ เนี่ยเนี่ยเซียนแบบเซียนที่พันทิปอ่ะเขาจะชอบอ่าเซียนใหญ่ที่พันทิปเขาบอกว่าไม่ต้องล้างผมอ่ะไม่เคยล้างผมก็ชอบผมชอบดูเนื้อเก่าๆอะไรเงี้ยอืม เออเนี่ยเนื้อเก่าๆแต่ถ้าคุณแบบว่าเหมือนเอาเอาไปแห่ให้กับเซียนต่างๆในห้างต่างๆหรือว่าไป ไอ้นั้นนะ แล้วถ้าคุณคิดแล้วว่าไม่แท้คุณก็ค่อยไปล้างอ่าดีกว่าแล้วมันจะได้สวยพอสวยแล้วมันจะได้เอาอ่าแต่นี้คุณก็เปลี่ยนกรรมวิธีก็ขายคนทั่วๆไปไง อะไรเงี้ยอ่า คือพระเนี่ยมันยังไงมันก็ขายได้เพื่อนมันจะขายใครก็ได้ขายขายเซียนไม่ได้ก็ขายคนทั่วไปได้เข้าใจไหมมันขายได้หมดไปตั้งแบกับแบกับดินก็ได้ไปไม่ต้องแบกับดินก็ได้ขายเพื่อนๆกันก็ได้มันมีวิธีเยอะแยะ แต่ผมอะผมไม่ใช่ใช้วิธีแบบนั้นผมใช้วิธีแบบอ่าเราพระแท้เราจะขายราคาเท่านี้เราต้องการขายเพราะเรารู้ว่าเราเป็นพระแท้ใช่ไหมฮะ แต่ไม่ต้องบอกหรอกตำนงตำหนิอะไรก็เดี๋ยวค่อยมาว่ากันอีกทีมันรายละเอียดมันเยอะนี่เห็นไหมดูเนื้อเก่าๆดูเนื้อก่อนเนื้อเนี่ยเนื้อต้องเก่า เนื้อมันต้องเป็นอย่างนี้ ไม่ใช่เนื้อปั๊มมาใหม่ๆนะเพื่อนๆนะผมเห็นได้ส่วนมากอ่ะผมดูแล้ว ส่วนมากไม่รู้เรื่องเพื่อนๆเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะไม่รู้ไอ้รู้ประมาณไม่ไม่ถึงหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ดูพระยังโอ้โหผมเนี่ยมีคนมาส่งอะไรมาหาผมเยอะเลย ผมไม่กล้าตอบอ่ะตอบไม่ได้ต้องขออภัยนะแต่ถ้าผมเห็นแล้วมีแท้เหมือนกันแต่ว่า ถ้าผมปล่อยได้อันนั้นแหละอ่าแล้วเดี๋ยวผมจะไปติดต่อไปหาคุณเองไม่เป็นไรหรอก แต่ตอนนี้ผมยังไม่มีตังค์ไง อ่า ถ้ามีแล้วผมแล้วผมจะเช่ามาแล้วก็ตั้งไว้อย่างเงี้ยมันก็มันก็ สูญเสียเงินไปหมดนะเพื่อนๆ ใช่ไหม เห็นไหมนี่กรอบโบราณเนี่ยมีเหมือนกันนะหลวงปู่ผางเนี่ยมีคนไปทำเหมือนผมเหมือนกันนะเขาเห็นกรอบของผมไงอ่าก็คือเลี่ยมโบราณเลี่ยมสมัยก่อนเพื่อนเลี่ยมโบราณ เห็นนะ อันนี้มาพูดถึงเรื่องกรอบนะ เรื่องกรอบพระ เพื่อนๆมาดูได้เลยกรอบพระเนี่ยคือพอดูกรอบพระนี่คุณก็รู้แล้วว่าเป็นพระแท้ บางทีชอบพูดอย่างนี้ บางทีโอ้โหเก๊มาตั้งแต่สมัยนู้นอะไรอย่างเงี้ยคือเขาจะไม่เช่ามั่งเขาจะอะไรนะ จะ ดั้มราคาลงมาไงให้เราแบบปล่อยไปซะอะไรอย่างเงี้ยเออบางทีให้ฟรีๆเลย <laughs> ก็มีขี้เกียจเก็บไว้เก็บไว้ลูกถูกเป็นภาระลูกหลานอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม เพื่อนเก็บไว้บอกผมเพื่อนเก็บไว้ถ้าได้ยินคลิปผมแล้วไม่ต้องให้ใครหรอกเก็บไว้ให้ลูกให้หลานนั่นแหละไม่เป็นไร เก็บไว้เถอะ ยิ่งแบบคุณลุงคุณป้าเนี่ย ไปเนี่ยเพื่อจะไปขายพระแล้วก็ได้ราคาอะไรเงี้ยไม่ไม่ต้องไปคิดไม่ต้องไปฝันหรอกเพื่อนๆไม่ใช่ มันต้องเป็นคนแบบลักษณะแบบผมหน่อยมีเขาเรียกว่า คุณต้องมีความรู้เป็นความรู้เนี่ยก็คือคุณต้องมีพระแท้ถ้าคุณไม่มีพระแท้เนี่ยยากเลยตอนนี้คุณส่องแต่เก๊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 คุณซื้อมาก็ ลักษณะแบบพอคุณดูนี้ว่าว่าคุณมั่นใจว่าแท้ใช่ไหม คุณก็ไปเช่าลักษณะคล้ายๆเงี้ยแล้วมันก็เก๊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 ก็เหมือนกันหมดปั๊มเดียวกันน่ะปั๊มปั๊มเดียวกันหมดก็คือแม่พิมพ์อันเดียวกันคุณก็เข้าใจว่าแท้ใช่ไหม มันก็เก๊ทั้งหมดบางทีเก๊แบบ เป็นสิบก็มีนะผมเห็นนะคนเก่าๆอ่ะคนเก่าๆอะไรเงี้ยอืมแล้วใส่ตู้อะไรเงี้ยแล้วก็บางทีเขาก็อายุเยอะแล้วผมเห็นแล้วผมก็สงสารเหมือนกันมันแบบ ไม่รู้ใครหลอกใครกันอะไรเงี้ยอืม ผมอ่ะ ไม่ได้เช่าหรอกเพื่อนๆจะมาปล่อย แต่ผมก็ศึกษาไงเออก็ศึกษา อย่างเงี้ยเหมือน บ้านเราอ่ะเพื่อนๆมีสองอย่างก็คือมีพระเครื่องนะเพื่อนๆนะพระเครื่องกับมวย อ่ะนี่เพื่อนๆอันนี้ดูกรอบก่อนนะนี่หัวข้อหัวข้อการดูกรอบให้เพื่อนๆดูกรอบพระแท้เป็นยังไงเนี่ยนะ อันนี้เลี่ยมโบราณตั้งแต่สมัยโบราณเลยที่เป็นพลาสติกแบบถูกๆแบบโบราณถูกๆนะหลวงปู่เผือกเนี่ย เนี่ยเห็นไหม อ่า อันนี้พลาสติกพลาสติกแบบแบบราคาไม่แพงมากอันนี้แบบราคาไม่แพงอันนี้ก็แบบราคาไม่แพงอันนี้ อ่าพระพระผงนางพญานะเพื่อนๆนะของแท้ หลายหลายล้านอะหลายร้อยล้านเลยแหละ อันนี้หลวงปู่แหวนนั่นเพื่อนนี่อันนี้เลี่ยมโบราณ เลี่ยมแบบเนี้ยมีราคาอ่าถ้าสมัยก่อนมีราคาสูงมากนี่เลี่ยมแบบเนี้ยมันมันแข็งมันทน นี่จนป่านเนี้ย ตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยต้นๆเนี่ยเพื่อนๆเนี่ยอันนี้อันนี้เลี่ยมทองนะทองจริงนะเพื่อนๆเนี่ยเลี่ยมทองทองจริง อันนี้เลี่ยมพลาสติก อันนี้ก็คือหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะเพื่อนๆ เนื้อว่าน เพื่อนๆต้องรู้หน่อยนะถ้าเพื่อนๆมีของเนื้อว่านมันจะเบานะเพื่อนๆนะ มันจะเบามันไม่ได้หนัก ดูเหมือนว่าเป็นเนื้อดินนะไม่ใช่เพื่อนๆเนื้อว่าน ถ้าไม่ได้จับ เพื่อนๆไม่รู้เลยไม่รู้น้ำหนักมือเลยอันนี้หลวงพ่อ หลวงพ่อเงิน รุ่นฟ้าคำหล่นเพื่อนอ่านี่นี่แท้ เลี่ยมทองไปเลย นี่หลวงปู่แหวนเพื่อนรุ่นเราสู้ เนี่ยถ้าแท้ก็จะเป็นอย่างเงี้ยดูเนื้อดูอะไรเป็นอย่างงี้เลย นี่วันนี้มามามาคุยเรื่องกรอบเนี่ยเห็นไหมอันนี้ หลวงพ่อลิ้นดำหลวงพ่อนิโคธรรม ธรรมธาดาอันนี้อยู่ประเทศมาเลเซียนะเพื่อนๆนะโดนยึดไปเรียบร้อยแล้วตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้าโดนยึดยึดปืนแผ่นดินไทยไป อังกฤษไงมายึดเอา เนี่ยตอนนี้ก็ยังอยู่อยู่ในมือผมนะรุ่นแรกนะเพื่อนๆนะ หลังเตารีด ก็คล้ายๆกับหลวง หลวงพ่อ หลวงพ่อทวด หลังเตารีดนะเพื่อนเนี่ยถ้าของแท้ต้องเป็นอย่างนี้ต้องเนื้อต้องเป็นอย่างนี้นะดำๆคือดำแล้วก็เก่า ไม่ใช่ใหม่นะเพื่อนๆให <laughs> ม่เอี่ยมอย่างนี้ส่งมาหาผมนี่ใหม่แววเลยไม่ใช่เพื่อนๆอ่าต้อง นี่ลักษณะของเหรียญเนี่ยอันนี้กรอบกรอบของเขา เนี่ย เนื้อต้องเก่าอย่างนี้ฮะเนื้อเก่าแล้วแห้งเพื่อนๆเนื้อเก่าแล้วต้องแห้งนี่คนโบราณเขาเก็บเขาตั้งไว้บนหิ้งสมัยก่อนพระมันไม่ได้มีราคาไงเพื่อนๆ ใช่เขาตั้งบนหิ้งไม่เหมือนสมัยนี้ใส่ฟงใส่ไม่ไม่ควรใส่มันตั้งบนหิ้งอ่ะดีแล้วก็มีมีกรอบมีอะไรมีกรอบบ้างไม่มีกรอบบ้างไม่เป็นไรตั้งให้เนื้อมันแห้งแล้วมันจะสวย พอเนื้อแห้งมันจะเข้าเข้ากันมันแล้วมันจะกลมกล่อมเลยนะพอเนื้อมันแห้งมันดูเก่าเพื่อนๆ เห็นไหม นี่พระนเรศวรนะเพื่อนๆนะพระนเรศวรสมัยก่อนนะแต่ว่านี่มันอยู่ในกรอบนะแต่ว่าองค์จริงอ่ะสวย พอใส่กรอบแล้วก็พออยู่ในกรอบแล้วพอไปถ่ายรูปใช่ไหมเพื่อนมันแสงตึกตึกตึกจกกระทบกัน ทำให้ มันเบอร์เบอร์แต่จริงมันคมสวยอ่าหายากนะปั๊มสมัยก่อนเพื่อนเนี่ยดู เห็นไหม เริ่ม ขังหมดนี่ราคาเป็นหลักแสนผม พระนเรศวรรุ่นแรกๆเลย อันนี้เมืองเพชรนะเพื่อนๆเมืองเพชร หลังยันเห็นนะ พระพุทธเจ้าหลังหลังยันของพระพุทธเจ้าฮะ จอมพลปนะหลังลายเซ็นจอมพลปพระอะไรนะสักอย่างพระเชียงแสน หลังลายเซ็นจอมพลปนี่อันนี้ก็เลี่ยมเก่าโบราณนี่เลี่ยมแบบนี้สมัยก่อนแพงเพื่อนๆอ่าถ้าสมัยก่อนนะ ปีสองพันห้าร้อยกว่าๆต้นๆเนี่ยแพง ก็ถือว่าเป็นเลี่ยมแบบคลาสสิกโบราณที่แบบว่ามีพรีเมียมอ่ะถ้าเป็นสมัยก่อนพรีเมียมถ้าไม่พรีเมียมก็อย่างเงี้ย ก็เหมือนสมัยนี้แหละไม่พรีเมียมเนี่ยไอ้อย่างเงี้ยไม่พรีเมียมเพื่อนๆกรอบแบบเนี้ยอ่าแค่กรอบแบบหลวงปู่เผือกนี่เขาเรียกไม่ไม่ได้พรีเมียมอ่าธรรมดาบางทีออกมาจากวัดนั่นแหละเนี่ยอย่างเงี้ย ก็คือเขาเขาไม่ได้ทำกรอบแบบอย่างดีไงเพื่อนๆมันแพง ถ้ากรอบแบบอีกแบบหนึ่งอ่ะมันแพงไอ้ถ้ากรอบแบบเนี้ยมันถูก เนี่ยเอาพลาสติกเอาพลาสติกมาเหมือนเอาพลาสติกมาคุ้มอ่ะอ่าถ้าอย่างเงี้ยมันจะแพง อ่าพลาสติกอย่างเงี้ยมันจะแพงมันจะแข็งมันมันโอ้โห ถ้าเพื่อนจับมันแข็งมาก ไอ้นี่ต้องลนไฟก่อนอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยต้องลนไฟก่อน ไอ้อย่างเงี้ยไม่ต้องลนไฟ เอาครีมปากนกแก้ว แกะขอบขอบก็ก็แตกละ แต่ผมยังไม่แกะไง เดี๋ยวสักวันเนี่ยผมก็คงแกะอะไรเงี้ยตอนนี้ยังยังไม่แกะก่อน จะมีคนมาถามผมบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็ดูมีความน่าเชื่อถืออะไรเงี้ย ผมก็จะไอ้นั้นด้วยก็จะก็จะเล่นด้วยแต่ถ้าดูแล้วไม่น่าเชื่อถือผมก็ก็ก็เก็บไว้ก่อนนะโอเคแค่นี้นะมาพูดถึงเรื่องกรอบเก่าๆวันนี้ ใช่มีคนมาเลียนแบบผมไงแล้วก็มาทำอย่างเงี้ยแล้วก็ เอาไปให้เซียนให้อะไรอย่างเงี้ยเซียนในห้างในอะไรอย่างเงี้ยต้องดูด้วยนะไม่ใช่ว่าคุณเห็นเซียนคุณเห็นแบบกรอบลักษณะแล้ว คุณจะไปเช่านะไม่ใช่นะบางที เซียนเนี่ย ที่เขาไลฟ์สดอ่ะเขาพูดเยอะพูดเยอะบางทีมันเบลอเพื่อนๆทั้งวันมันเบลอ คนเรามันทำงานเนี่ยคุณพัก สักสองชั่วโมงแล้วคุณพักจิบกาแฟกาแฟแล้วก็เดินผ่อนคลายหน่อยไม่ใช่คุณนั่ง ตั้งแต่เช้าเย็นๆเบลอ เหมือนเราทำงานเนี่ยเรายังเบลอเลยนั่งแล้วมันตันเพื่อน พอเอาไปถึงก็ เอาคุณเอาไปตอนเย็นๆอ่ะผมว่าคุณขายได้เขาเบลอบางทีอ่ะ แล้วใส่กรอบใส่อะไรมันเรียบร้อยนะแต่คุณคิดจะขายเซียนอ่ะ อ่าใส่กรอบแล้วมันดูเก่าๆแล้วคุณลองเอาไปแห่ดูไม่เป็นไรเอาไปแห่ เขาไม่เอาก็ไม่เป็นไรมันไม่ไม่ได้น่าเกลียดเพราะว่า เขาไม่ได้ส่งกล้องมาที่คุณเนี่ยคุณเขาก็ไม่เห็นคุณ ใช่ไหมฮะเราก็เก็บไว้ต่อเก็บไว้ต่อไปขายคนอื่นต่อก็แล้วแต่ ใช่ถ้าของแท้เงี้ยผมตั้งราคาไว้เรียบร้อยหมดแล้วเพื่อนๆไอ้อย่างของผมเนี่ยผมตั้งราคาไว้หมดแล้วในใจผมเนี่ยผมมีหมดแล้ว ของแท้ไงตรงเนี้ยสามารถที่จะไปทำระบบที่เหมือนเป็นร้านขายทองอ่ะเหมือนได้หมดองค์ของผมทำได้หมดเลย แล้วราคาเป็นล้านๆแล้วต่อไปมันมันสามารถซื้อขายได้อะเพื่อนๆใช่นี่ คนจะซื้อไปเนี่ยก็ไม่กล้าซื้อ ถ้าคุณไม่ทำระบบพวกเนี้ยเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะเอามาขายคุณไงพอพอทองขึ้นอย่างเงี้ยเขาจะเอามาขายคุณ ก็เขาไม่กล้าขายแต่นี่มันอิงกับราคาทองไงคุณต้องให้เป็น standard แล้วก็แบบว่า อะไรนะรัฐบาลยอมรับว่าคุณต้องทำอย่างนี้อย่างนี้นะเหมือนรัฐบาลไม่ยอมรับแต่คุณต้องทำให้คนเขายอมรับเองอ่ะ อืมจะเป็นอย่างนั้นอ่ะ แต่เหมือนอย่างเงี้ยคุณต้องออกไปโชว์โชว์ไปโชว์ต่างประเทศอ่ะใช่ไปโชว์ไปอะไรเงี้ย ทุนขอทุนรัฐบาลหน่อยต้องให้มีผมไปด้วยนะชวนผมไปด้วยเพราะผมก็เป็นคนแนวคิดเรื่องพวกนี้อยู่ก็ชวนผมไปด้วยก็แล้วกันว่าอ๋อนี่เอาคลิปส่งไปให้รัฐบาลเขาดูแล้วก็เอาไปโชว์งานโชว์อะไรเหมือนมวยอ่ะเพื่อนๆก่อนเขาไปโชว์อย่างเงี้ยแหละเงินบางทีแบบว่าจากรัฐบาลนี่แหละขอต้องขอเขาแล้วก็ทำอะไรอธิบายให้เขาหน่อยว่าคุณจะไปทำอะไรหนึ่งสองสาม คนก็จะได้รู้จักเพื่อนๆจะได้รู้จัก เหมือนมวยอย่างเงี้ยฮะ มีมีมวยไทยกับพระเครื่องนี่แหละสองอย่างประเทศไทยที่เป็นเอกลักษณ์เป็น signature ของของเมืองไทยอยู่โอเคแค่นี้นะสวัสดีครับขอบคุณที่รับชมรับฟังนะอย่าลืมกดติดตามด้วยนะจ๊ะ